สวัสดีค่ะ สวัสดีนะคะ ขอต้อนรับเข้าสู่บ้านอยู่เป็นหมาแมวนะคะ ดูนะคะบรรยากาศตอนนี้นะคะ 6 โมง 6 โมง 6 โมงกว่าๆนะคะ6 โมง 17 นาทีนะคะ ทุกท่านดูนะคะ ฝั่งประเทศจีนนะคะ ก็เปิดไฟแล้วนะคะโน่นไฟระยิบระยับโน่นนะคะ ภูเขากันนะคะ ตึกสูงๆนะคะ เปิดไฟระยิบระยับกันนะคะ สวยงาม มองเห็นตะคุ่มตะคุ่มก็เทือกเขานะคะภูเขานะคะ อากาศหนาวหมอกก็ลงนะคะ นู่นไฟกระพริบไกลๆคือหอคอยนะคะ หอสัญญาณไว้ดูกั้นเขตระหว่างฮ่องกงกับ จีนนะคะ หอคอยนะคะนู่นอยู่ไกลๆบนภูเขานู่น ไม่รู้ทุกท่านเห็นหรือเปล่าเนาะ แล้วก็อยากให้ทุกคนดูไฟ ที่เขาเปิดจากประเทศจีนนะคะ มันสวยงามนะคะ นี่เขายังไม่เปิดหมดนะคะเนี่ย ไฟยังไม่วิ่งนะ เพิ่งเปิดเองนะคะเนี่ย ไฟระยิบระยับไฟสวยงามนะคะ ดูไฟเสร็จไม่รู้ หนูไม่งงแงนะคะ เดี๋ยวนะคะเดี๋ยว ดูนะคะเมื่อก็เปิดไฟนะคะ ก็สว่างไสวกันไปทั่วเนี่ยนะคะ ของประเทศจีนนะคะตึกรามบ้านช่องตึกสูงๆนะคะ เห็นไหมเขาเปิดไฟไปแล้วนะคะเนี่ย บรรยากาศบ้านเนี่ยก็ประมาณนี้นะคะ ทุกท่านมีแต่ตึกนะคะ สว่างไสวนะคะ ตึกสูงสูงทั้งนั้นเลยนะคะ ทุกท่านเอ้ยนะคะ ดูนะคะ ถ้าดูด้วยตาเปล่ารู้สึกว่ามันสวยงามมากเลยนะคะ ไฟลิบระยับไฟบนตึกนะคะ แบบเหมือนจุดดอกไม้ไฟประมาณนั้นเนาะก็จุดดอกไม้ไฟบนตึกประมาณนั้นเนาะ ก็เป็นรูปภาพนะคะเหมือนดอกไม้ไฟนะคะ วิ่งวิ่งขึ้นแล้วก็จุดออกมานะคะ แล้วก็มีตัวหนังสือขึ้นด้วยนะคะ วิ่งขึ้นวิ่งขึ้นประมาณนี้นะ สวยงามค่ะ นู่นสนามกีฬานะคะ เปิดไฟสว่างโล่นู่น สนามกีฬานะคะ ตอนนี้พวก เนี่ยเขาก็ไปกินข้าวอยู่ตรงนู้นแหละในที่ไฟสว่างนี่รีบระยับเนี่ยค่ะ วันนี้ก็สบายหน่อยนะคะ เขาไม่กินข้าวไปกินที่โน้นตึกสูงๆนู่นแหละ ก็ขอจบคลิปไลฟ์ไว้เพียงเท่านี้นะคะ เป็นกำลังใจให้ย่าอบด้วยเด้อ บ๊ายบายค่ะ เอาตึกสูงๆ ไฟสวยๆ มาฝากนะคะ ยามค่ำคืนของเกาะฮ่องกงนะคะ เขตติดต่อกับเมืองจีนนะคะ บ๊ายบายนะคะ